ยาดมเขาไปพักไหนกันครับพี่กระมังไม่ทราบจริงๆค่ะ เอ่อแป๊บหนึ่งนะครับ กำลังคิดถึงเลยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่จิ้มลิ้มสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะชาลีรีวิวขอบกางเกงในใช่ครับใช่ครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีค่ะแต่งตัวรอเลยพี่พลอยสวัสดีครับชุดเก่าตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ อ่าฮะ สวัสดีครับเน็ตปกติไหมครับพยายามอยากให้เน็ตปกติมากๆเลยอย่ามีปัญหาอะไรเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าบางทีเวลาช่วงเวลาติดเครื่องแล้วเนี่ยอืม มันอารมณ์ค้างมากๆเลยเดี๋ยวต้องขอเช็คสัญญาณนิดนึง นะคะ ไหนใครที่ ดูรายการแฉเมื่อคืนนะฮะใครที่ดูรายการแฉเมื่อคืนนะฮะแล้วอารมณ์ค้างกันบ้างหรือว่าอารมณ์ฟินกันบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนิดนึงขอบคุณสำหรับของขวัญนะฮะฝากข้อจอข้อใจกระมังด้วยนะครับแล้วก็กดใจส้มเพื่อร่วมเป็นทีมเดียวกันด้วยนะเวลาพูดคุยอะไรต่างๆนานาจะได้แบบโชว์นะฮะเตือนแจ้งพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวนี้กระมังแต่งตัวเก่งขึ้นไม่ได้เก่งเลยต้องเอาแบบใส่เอฟเฟกต์แล้วก็ปัดแก้มนิดหน่อยฟินมากค่ะเมื่อคืนถูกต้องฟินมากๆเลยนะตั้งแต่เมื่อคืนใครที่ได้ดูรายการแฉนะเป็นรายการแฉที่เรียกได้ว่า พี่มดดำกับชาลีไม่แบบว่าฟาดฟันไม่แบบว่าตบตีกันอะไรมากมายอะไรเงี้ยปกติเขาจะแบบโอ้โห แบบกอดรัดฟาดเหวี่ยงกันแบบเต็มที่อะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อคืนเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่เอ่อไม่ไม่ไม่อยู่ในอาการที่เหมือนเดิมนั่นเองนะฮะทุกคนใช่ ซึ่งปกติพี่มดดำจะต้องแกล้งนะฮะจะต้องโดนชาลีแกล้งหนักมากๆนะฮะแต่ว่าเมื่อคืนเขาไม่ได้แกล้งอะไรเลยเพราะชาลีก็ไปแบบลุกแบบสุขุมนุ่มลึกมากๆนะฮะทุกคนไม่ไม่ไม่ได้แบบ เหมือนทุกครั้งที่เราเจอเขาเวลาไปออกรายการแฉนะครับ แป๊บหนึ่งนะทุกคน สวัสดีครับกาฬสินธุ์ชัดเจน โอมีอยู่ทุกภาคเลยเหรอสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกจังหวัดเลยก็แล้วกันนะครับอือหือวันนี้เดี๋ยวเราขึ้นมาทักทายกันแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งของกะละมังไม่รู้ว่าจะกี่ชั่วโมงใช่ไหมสวัสดีครับพี่ต้อมสวัสดีค่ะพี่ตักกี้สวัสดีครับพี่ไอซ์บิทสวัสดีค่ะ ลำพูนสวัสดีครับโอ้โหทั่วทุกประเทศทั่วทุกจังหวัดเลยทั่วประเทศเลยนะครับยาดมมาพักที่กามินอันนี้กะละมังไม่ทราบจริงๆนะครับเห็นบอกว่า ยาดมกับยูฮาหรือยุพาเนี่ยมากับซีอูด้วยลูกชายสุดหล่อสุดน่ารักนะครับเขามาและก็เห็นบอกว่าเจอกัน tomorrow น่าจะไม่ได้พักอยู่ที่เดียวกันนะแต่น่าจะเป็นการพักที่โรงแรมแล้วก็ เขาน่าจะเกรงใจเรื่องของชาลีมากกว่าแต่ว่าถ้าเกิดจะมาเจอกันที่ทำงานที่บริษัทหรือว่าที่บ้านอะไรเงี้ยก็ต้องดูกันอีกทีเพราะว่า ชาลีเนี่ยเขารักยาดมแล้วก็รักยูฮามากๆนะครับถ้าคนรักหวานใจของเขาเนี่ยรักใครชอบใครก็ก็สนับสนุนพร้อมที่จะ support ทุกอย่างนั่นแหละฮะแม่ทัพนิ่งกว่าทุกๆเทปใช่ครับมารอบเมื่อคืนเนี่ยแม่ทัพนิ่งมากๆมากๆถึงมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะทุกคนมาในรอบนี้ไม่ได้เหมือนทุกครั้งมาในรอบนี้ไม่ได้เหมือนแบบ ที่เราเคยเห็นนะว่าเราจะเจอแม่มดดำนะฮะ ว่าเราจะเจอแม่มดดำฟาดฟันกับชาลีในแบบที่เราแบบที่เราเคยเห็นนั่นแหละแบบสนุกสนานน่ะแต่เมื่อคืนนุ่มสุขุมนุ่มลึกมากเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับการสัมภาษณ์เมื่อคืนดีกว่าเมื่อคืนสัมภาษณ์มาอีกรอบนึงจากเมื่อคืนนะต้องพูดค้างอยู่สวัสดีครับพี่นิวน่ารักมากเลยนะครับสวัสดีพี่ต้อมสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวต้องกลับมาอ่านข้อความนะเดี๋ยวพูดถึงเรื่องเมื่อคืนนิดนึงนะฮะ อ่ะเดี๋ยวฝากฝากงานก็แล้วกันวันนี้สองทุ่มนะวันนี้สองทุ่มนะทุกคนเป็นงานนะคะไลฟ์ขายสินค้าคู่ระหว่างชาลีกับกามินช่องของชาลีนะฮะช่องของชาลีสำหรับใครที่ไม่สามารถดูได้เหมือนแบบเหมือนก่อนๆนะก็สามารถแบบว่าเตรียมตัวหรือหาข้อแก้ไขหาข้อบกพร่องนะครับในส่วนที่มันดูไม่ได้อะไรแบบนี้ฮะติดตามได้วันนี้สองทุ่มงานยูสลีนชาลีกับกามินงานไลฟ์คู่หลังจากตอกย้ำนะครับในงานอีเวนต์แรกที่สยามสแควร์มาเรียบร้อยงานก็ประสบผลผลสำเร็จอย่างมากๆพี่มกุฎขอบคุณค่ะ ประสบความสำเร็จอย่างมากๆเรียกได้ว่า เขาเรียกว่า complete ป่ะเขาเรียกพูดอย่างนี้ไหม success อะไรอย่างนี้ป่ะที่เขาพูดกันภาษาอังกฤษกระมังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เห็นเขาพูดในงานนะฮะโอ้โห ทำให้ยูสลีนสามารถจ้างกาละมังไม่ใช่จ้างกามินต่อซึ่งเป็นงานคู่กับชาลีนะฮะสืบเนื่องมาจากความสำเร็จจากงานอีเวนท์ที่สยามสแควร์วันนี้อยากให้ทุกคนนะฮะไปสนับสนุนน้องชาลีกับกามินกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ยูสลีนกันนะครับเพื่อที่นะฮะตัว product อื่นๆสินค้าอื่นจะได้แบบทยอยหลั่งไหลกันเข้ามาแบบเทน้ำเทท่าเข้ามาจ้างน้องทั้งคู่และเราก็จะได้ติดตามน้องทั้งคู่แบบนี้ไปนานๆฮะเชียร์ด้วย สวัสดีครับทำไมกามินลบโพสต์ใน ไอ จี ออกครับงานครูงานคู่อืมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าที่แน่ๆวันนี้มีงานนะเพราะเขาประกาศมาแล้วเดี๋ยวต้องอุ้ย พูดอจอด้วยตายละ หลงกลเลยทุกคนเขียนมาแล้วก็ไปอ่านตามโลโก้สวยมากอ๋อนอกเรื่องนิดนึงโอเคเอาเดี๋ยวต้องย้ำงานวันนี้หน่อยก็แล้วกันนะย้ำงานวันนี้หน่อยก็แล้วกันสองทุ่มงานยูสลีนงานไลฟ์คู่นะทุกคนงานไลฟ์คู่สองทุ่มตรงนะครับระหว่างชาลีกับกามินนะครับอ่าฮะ เดี๋ยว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 ขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ อ๋อใช่ใช่นะฮะหลังจากวันนี้นะครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ของงานของวันนี้ก่อนยูสลินจ้างชาลีกับกามินไลฟ์คู่สองทุ่มตรงไปอุดหนุนยูสลินเยอะๆเยอะๆนะครับสินค้าทุกตัวอย่าให้น้อยหน้าว่าจ้างชาลีกับกามินแล้วเนี่ยอยากให้บอกว่าขายปังปังปังนะฮะตะกร้าแตกแบบนั้นไปเลยฮะในส่วนของงานวันพรุ่งนี้ขอย้ำขอเตือนอีกแล้วกันว่างานรัวๆงานรัวๆทุกคนโอ้โหตั้งแต่สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบก็มีพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้เวลาสองทุ่ม เอ็น เค เค Skin พร้อมเสิร์ฟความฟินสนั่น TikTok นะครับเวลาสองทุ่มตรงเช่นเดียวกันยี่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะเวลาสองทุ่มเราจะไปติดตามกันนะครับเราจะมีเห็นบอกว่ามี ผ้าห่มลาย Exclusive พร้อมลายเซ็นจำนวนสิบเซตด้วยนะของพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวฝากประชาสัมพันธ์เตือนไว้แจ้งไว้ก็แล้วกันสำหรับใครที่อยากจะอุดหนุนนะฮะผลิตภัณฑ์ของ เอ็น เค เค Skin นะครับแต่ว่าตอนนี้รอดูสองทุ่มตรงของยูสลินก่อนก็แล้วกันนะครับวันนี้ไลฟ์กี่ทุ่มสองทุ่มตรงครับ สองทุ่มตรงค่ะสองทุ่มตรงอ่านหน่อยค่ะสวัสดีค่ะอือหือ เออในช่วงที่กะละมังพูดอยู่นะแต่กะละมังอ่านไม่ทันจริงๆนะทุกคนเวลามันแบบพูดไปอะไรเงี้ยถ้าเกิดเรามามัวอ่านเนี่ยข้อความหรือประโยคนั้นน่ะมันก็จะแบบไม่ต่อเนื่องทุกคนสุดยอดเลยกะละมังการประชาสัมพันธ์ข่าวสารสวัสดีครับสวัสดีครับ เอออยากให้อ่านอะไรเอ่ยมีข้อความสำคัญเหรอครับสวัสดีครับพี่น็อตสวัสดีครับยังไหวพี่นนท์สวัสดีครับพี่ต้อมสวัสดีครับ หกเดือนรีวิวเต็มหรือยังสวัสดีครับสวัสดีค่ะอือหือสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ชัดแจ๋วอ่านแชทอ่านแชทอะไรเอ่ยพี่ทีพบอือ อ่านแชทอะไรเอ่ยมีข่าวมาเหรอข่าวสารมาเหรอฮะ กะละมังแนะนำพิมพ์หน่อยครับกะละมังแนะนำพิมพ์หน่อยกะละมังแนะนำพิมพ์หน่อยครับคืออะไรเอ่ย น้องเกตวันนี้น้องเกตติดงานอยู่ครับยังไม่เลิกนะฮะอือผมเอาคลิปใช้เอาไปใช้ความรักแล้วครับผมเอาไปใช้ด้วยความรักอย่าว่าผมนะผมเอาไปผมเอาคลิปใช้เอาไปใช้ด้วยความรัก ออยซี่อ๋อหมายถึงคลิปอะไรเอ่ยคลิปอะไรเอ่ยคลิปน้องเขาน่ะเหรอ อ๋อคลิปน้องเอาทุกคนก็ไปได้เวลาออกงานอีเวนต์ทุกคนถ่ายก็ไปแชร์นะฮะเป็นความสุขแบ่งปันทุกคนได้ทราบได้นะครับโลโก้สวยมากซื้อแล้วค่ะสวัสดีครับเอ่อทำไมกามินลบโพสต์โอ้เดี๋ยวต้องไปดูนะเดี๋ยวต้องเข้ามาอ่านนะครับเดี๋ยวต้องเข้ามาดูนะฮะทุกคนทุกคนทุกข้อความเนี่ยขอบคุณทุกคนที่ส่งเข้ามาจริงๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้อมจะกลับมาอ่านแล้วก็มาตอบทุกคนนะครับทุกคนส่งข้อความมาน่ารักมากเอ็นดูมากและเพื่อนๆบางอย่างที่แบบต้อมพูดไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นคำถามที่ซ้ำอะไรเงี้ยทุกคนสามารถแท็กกันแล้วก็ช่วยตอบกันได้นะไม่เป็นไรไม่จำเป็นต้องกระมังตอบนะคะขอบคุณมากๆเลยนะครับกระมังหันทุกแชทใช่คืออย่างนี้ไอ้โลโก้ที่ต้องทำเนี่ยคือต้องขอบคุณพี่อิราวินนะพี่วินอิราวินทางช่องอิราวินนะฮะต้องขอบคุณมากๆเลยคืออย่างนี้คือต้อมได้มีการพูดคุยกับพี่ที่นักข่าวนั่นแหละคือมีหลายคนที่เป็น เอฟ ซี บ่นเหลือเกินบ่นจังบ่นจังอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่คนที่ไม่บ่นนะไอ้คำว่าบ่นเนี่ยคือคนที่เขาอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากจะทำให้ถูกใจทุกทุกคนมากๆแต่พี่ๆทุกคนก็น่ารักบางที สองหมื่น สามหมื่น ก็ไม่เคยไปไหนแต่ต้อมก็เลยแบบนี้เอาเป็นว่าต่อไปเนี้ยต้อมก็ใช้แบบเออใช้ความหน้าด้านของกระมังนี่แหละไปพยายามตีสนิทหรือตีซีจะตีเรียกตีซีได้ไหมไปขอความกรุณาจากพี่ๆนักข่าวก็แล้วกันบอกว่าพี่ถ้ามีนู่นนี่นั่นผมขอไปวางไมค์หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยแต่จะอยู่จุดไหนก็ได้ผมถ่ายจุดไหนก็ได้ขอให้มีไมค์ได้รับเสียงประมาณเนี้ย ขอให้มีไมค์ได้รับเสียงอะไรเงี้ยพอดีพี่เขาบอกว่างั้นมาเลยในฐานะที่เป็นแฟนชาวด้อมมาเลยกระมังเธอมาเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวฉันจะไป อ่าฉันจัดการดูแลเรื่องของไมค์เธอให้ในฐานะที่เป็นชาวด้อมเธอเป็นแฟนเป็นตัวแทนของชาวด้อมเดี๋ยวพี่จัดการเดี๋ยวพี่ช่วยให้ต้องขอบคุณมากๆเลยพี่นักข่าวคนนั้นรวมถึงพี่มะตูม walking ด้วยนะครับที่แบบจะช่วยกระมังในการที่จะเออเอาไมค์แอบไปเสียบไว้ตรงหน้าสแตนอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยแบบเออก็เลยแบบก็เลยทำพี่พี่ราวินนะพี่วินอ่ะก็เลยทำโลโก้เพื่อติดไมค์ต้องบอกงี้นะครับว่าต้องไม่ไม่ไม่ได้พัฒนาเป็นนักข่าวหรอกแต่ว่าเพื่อทำให้มันดูเหมาะสมให้มันดูไม่น่าเกลียดอะไรแบบนี้ถ้าเราจะเอาไมค์ไปหนีบใส่ของคนอื่นมันก็น่าเกลียดเราก็เออในฐานะที่เป็นด้อมแล้วกันก็เลยทำโลโก้แบบนี้ขึ้นมาเพื่อเอาไปตั้งไว้ตรงนู้นอย่างน้อยใครเห็นเนี่ยหรือชาลีเห็นหรือใครเห็นก็ได้รู้ว่าเนี่ยมาจากด้อมชามินนะอะไรเงี้ยรายงานเฉพาะด้อมชามินเท่านั้นเลยนะครับไม่ได้แบบเอ้ยดาราคนอื่นไปเดี๋ยวนู่นนี่นั่นไปไม่เลยต้อมทำแล้วก็พี่วินทำให้เนี่ยเพื่อที่จะเอาไปในงานไลฟ์สดชาลีกับกามินเท่านั้นทุกคนไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าอุ้ยต้อมพัฒนาไปเป็นนักข่าวแน่นอนถ้าเกิดต้อมอยากจะพัฒนาอยากจะโตต้อมทำแน่นอนแต่ว่าต้องบอกตรงนี้เลยว่าที่ทำเนี่ยเพื่ออัปเดตในส่วนของชาลีกับกามินเท่านั้นนะทุกคนปรบมือกับตัวเองด้วย นะฮะก็มีบางคนนะก็ไปบ่นว่าไม่ได้ยินเสียงต้อมเธอได้แต่ภาพไม่ได้ยินเสียงอ่ะก็บ่นอย่างนั้นต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะจะได้ยินเสียงได้ไงเขาเข้าไปไม่ได้นักข่าวเขากั้นเวลาเขาไปเขาก็ต้องลงทะเบียนอะไรแบบนี้พี่ๆนักข่าวหรือว่าพี่ๆทุกคนนะที่อยู่ช่วยเป็นก็ช่วยโปรเทคให้ช่วยบอกให้ว่าน้องเขาไปได้แค่นั้นก็ดีถมเถแล้วอะไรเงี้ยถ้าแบบเราก็ไม่ได้บอกว่าไล่หรืออะไรนะคือเขาเขาก็ยังอยู่กับเรายังจะสนับสนุนเราดูช่องเราอยู่อะไรเงี้ยพวกคนน่ารักมากๆนะฮะต้อมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแต่ตอนนี้ต้อมก็เออขยับไปอีกนิดนึงเพื่อชาวด้อมกันละกันขยับอีกนิดนึงเพื่อชาวด้อมนะครับไม่ได้บอกว่าทำเพื่อตัวเองแต่ก็ทำเพื่อทุกคนนั่นแหละถ้าเกิดต้อมทำเพื่อตัวเองก็อยู่ด้านในอยู่ตรงไหนก็ได้ถูกป่ะแต่เนี่ยต้อมก็อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงได้ภาพด้วยแต่เราก็จะไม่ก้าวก่ายในพื้นที่ของเขตนักข่าวที่เขามาร์กไว้เป็นจุดๆอะไรเงี้ยไม่เป็นไรต้อมจะยกแขนสูงนะฮะภาพจะสั่นไม่เป็นไรต้อมทนได้อะไรเงี้ยแต่ว่า แต่ขอให้ได้ยินเสียงนิดนึงเพื่อตอกย้ำเพื่อตอบรับกับทุกคนที่ที่สนับสนุนกระมังกันแล้วกันนะครับฝากไว้ประมาณนี้แหละไม่ได้เป็นนักข่าวแล้วติดตามดาราช่องนู่นนี่นั่นหรอกนะฮะติดตามกามินชาลีคนเดียวนะฮะโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่เข้าใจนะฮะขอบคุณหัวใจนักสู้ดีครับทำเพื่อทุกคนสวัสดีครับ เอ่อฟอร์พิมพ์ประภานางเอกเราอยากทราบเรื่องราว พิมพ์พิมพ์ประภาน่ะเหรอฮะเราอยากทราบเรื่องราวพี่ทีป๊อปสวัสดีครับพี่ทีป๊อปนี่เหรอขอบคุณนะฮะทุกของขวัญที่ทุกคนส่งเข้ามานะฮะขอบคุณมากๆทุกคนถ้าเป็นดาราเป็นระดับนางเอกอ่ะพิมพ์พิมพ์ประภาเป็นนางเอกเลยนะแล้ววันก่อนก็จียอนต้อมก็โดนด่าไปแล้วนะทุกคน นะต้อมก็โดนด่าไปแล้วไปหาแฉงบ้างละไปนู่นนี่นั่นบ้างละไปนั่นบ้างละถ้าพี่พิมพ์พิมพ์ประภามาเนี่ยต้องไม่โดนหนักกว่าเดิมเป็น สองสาม เท่าเลยทุกคนติดตามคนเดียวก็เหนื่อยมากแล้วสวัสดีครับคลิปที่เต้นริมสระกามินก็คลิปที่เต้นริมสระกา ทุกเดี๋ยวมีมีมีโทรศัพท์เข้านะทุกคน อ่าค้าง เดี๋ยวนะต้องขออนุญาตปิดนิดนึงมีโทรศัพท์เข้าแล้วสัญญาณมันจะมันจะปรับเป็นสัญญาณ นั่นทันทีนะฮะ อือ คือทุกคนไม่ต้องตกใจนะงานไหนที่เขาลงไปแล้วแล้วมันทำงานไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะ ลบไม่ก็อาจจะซ่อนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้มันโชว์ในภาพที่ มันรกของอจอะไรประมาณนี้ทุกคนไม่ต้องกลัวนะทุกคนไม่ต้องกลัวเลยที่ลบน่าจะมาจากทาง Official หรือเปล่านะครับอ่าฮะทุกคนไม่ต้องไปคิดมากเลยทุกคนไม่ต้องไปคิดมากเลยนะฮะไม่ต้องไปคิดแทนเขาทุกคนไม่ต้องตกใจอ่าเป็นว่าแทน <laughs> อ่าอาการแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยนะฮะทุกคนบางทีงานอะไรที่เขาเล่นไปแล้วบางทีกะละมังก็ลบนะบางทีกะละมังเนี่ย อะไรที่โพสต์ในเรื่องของน้องไปแล้วเนี่ยกะละมังก็ซ่อนกะละมังก็ลบนะเพราะว่าบางทีอ่ะมันเล่นไปแล้วไงบางทีก็ไม่ได้ต้องโชว์อะไรเงี้ยมีตารางงานของน้องไหมมีครับแต่ว่าเราทราบเป็น real time แต่ตอนนี้มีสิบเก้า ยี่สิบ สิบเก้าวันนี้สองทุ่มพรุ่งนี้ยี่สิบสองทุ่มงานยูสลินกับงาน เอ ดี เค Skin นะฮะส่วนวันที่ยี่สิบหกงานที่สยามสแควร์เดี๋ยวเราจะมาดูมารู้กันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมารู้กันว่าจะจัดที่บริเวณไหนตำแหน่งไหนนั่นเองนะครับทุกคนช่องของเราอ่าช่องน้องเกดมีลงช่องน้องเกดมีลงนะสามารถติดตามช่องน้องเกดได้แต่ว่าทุกๆวันเนี่ยเราก็จะบอกไม่ว่าจะเป็นต้อมเองก่าวเองน้องเกรซเองรวมถึงคนอื่นก็จะมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนรู้ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวได้ทราบแน่นอนทุกคนจะไม่ ขาดตกบกพร่องหรือตกหล่นแน่นอนนะทุกคนนะฮะเพราะว่าเราก็ทราบมาจากทางทีมงานของพี่ปูทั้งนั้นเลยพี่ค้าเสื้อซื้อได้ที่ไหนรอบสองนะดอรอบแรกเสร็จเดี๋ยวรอบสองส่งให้นะ สามสิบเอ็ดด้วยครับงานพี่กิ่งอันนี้เอาให้ชัวร์ก่อนนะครับทุกคนเอาให้ชัวร์ก่อนพี่พี่กิ่งก็ ติดต่อมาอยู่ทางหลังบ้านนะครับพี่กิ่งบอกว่าต้อมกระมังเดี๋ยวฉันจะพี่จะส่ง กระเป๋ามาให้เธอนะอะไรเงี้ยครับขอบคุณพี่กิ่งมากๆขอบคุณล่วงหน้านะครับพี่กิ่งก็น่ารักพอพี่กิ่งจะขึ้นมาคุยด้วยแบตก็ตุยซะงั้นนะทุกคนกลุ่มนี้น่าเป็นโฆษกของด้อมชามินเออเราไม่เรียกว่าเป็นโฆษกดีกว่าก็คือด้อมนั่นแหละทุกคนกระมังก็คือด้อมคนหนึ่งจะไม่สถาปนาตัวเองให้ ดูมากหรือเหนือกว่าคนอื่นต้อมก็คือด้อมนะครับไม่ได้มี exclusive ไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าอาจจะติดตามหรือทำเพื่อทุกคนอาอาจจะมากหน่อยแต่ก็ไม่ได้แบบ มีอภิสิทธิ์เหนือกว่าใครเลยทุกคนไม่ต้องกลัวนะกระมังเกรดก้าหรือทีมงานทุกคนคือด้อมชามินทุกคนนะครับ